ไอนะฮะ วันนี้ผมก็ได้เชิญทางท่านทิบดีแล้วก็ทางผอวรนันท์ที่เป็นโฆษก ขออนุญาตเปิดตัวโฆษกฝ่ายการเมือง ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแต่งตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
นับถอยหลังอีกสามวันเท่านั้นนะครับทุกท่านก็จะมีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของพี่แตงโมนิดานะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับท่านฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบเปิดการมองเห็นให้กับ เอ ไอ ดันคลิปนี้ให้มันขึ้นฟีดนะครับต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศติดตามคดีนี้มาร่วมๆสามปีเนาะก็อยากจะเห็นความเป็นธรรมให้กับพี่แตงโมนิดา ช่องผมจริงๆก็ติดตามมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่ตีไปสามปีก่อนแล้วกันอาจจะยังไม่ถึงสามปีหรอกเหลืออีกไม่กี่เดือน นะครับอีกเดือนนึงอ่ะก็ครบสามปีนะครับผม เออก็ตามมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ แต่ตอนนั้นอ่ะนะเหมือนจะจบ <laughs> นะครับมันก็แบบจบแบบงงๆอ่ะนะตอนนั้นนะครับผมเออก็เห็นว่าเรื่องอยู่ในชั้นศาลแล้วก็มันมีเรื่องใหม่มาก็ทำข่าวใหม่ไปจนไปไปมาก็มีประเด็นใหม่ขึ้นมาในเรื่องของการรื้อคดีอืม ก็ได้น่าสนใจ นะครับวันนี้ก็ติดตามทาง ดี เอส ไอ นะครับผมในการแถลงอืม เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ไปฟังเสียงกันอีกทีนึงแต่ว่าผมจะสรุปให้ฟังประเด็นสำคัญแล้วกันนะที่ทาง ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ นี่แถลงออกมานะครับผมว่าเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ เก้าโมงนะ เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับคุณอัจฉริยะ พร้อมกับทีมงานนะครับจะนำหลักฐานไปมอบให้กับ ดี เอส ไอ เออส่วน การจำลองเหตุการณ์การตกเรือของพี่แตงโมนิดาเนี่ยนะครับอืม ดี เอส ไอ บอกว่า อ่าจะได้ไปแค่สังเกตการเท่านั้น ไปสังเกตเฉยๆนะครับเออก็แล้วก็ดูแลความปลอดภัยนั่นแหละคิดว่านะเอ้ยดูแลความปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้ว ส่วนเรื่องการรื้อคดีเนี่ยนะครับทาง นักข่าวก็ถามนะเป็นช่วงท้ายๆเลยนะครับว่าการรื้อคดีเนี่ยรื้อได้หรือไม่ ทาง ดี เอส ไอ ก็แจ้งว่าต้องดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งว่าอย่างนั้นอ่ะในส่วนตัวผมนะรื้อได้หรือไม่ได้ ยังไงก็ ให้สืบกันต่อนะครับผมชาวเน็ตชาวโซเชียล นะครับขุดกันต่อแชร์กันต่อกันยาวๆแหละงานนี้ เออเท่าที่ผมไปแบบดูหลายๆช่องทางมานะดูจากคอมเมนต์ เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ คือแบบ คือหลายคนก็เชื่อว่า นะแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกเรือไม่ได้โดนใบพัดนะครับหลายคนเชื่อนะ เออแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบหรอกแต่เท่าที่ติดตามมามันภาพมันออกมาแบบนั้นนะครับอืม อย่างไรก็ตามนะครับผมก็มารอที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วนะครับทุกท่านรออัปเดตข่าวภาคสนามนะครับในวันที่สิบห้า สิบหก สิบห้านี่เห็นว่า มีการซักซ้อมนะครับผมวันที่สิบหกก็ เป็นวันจริงนะครับผมในการจำลองเหตุการณ์ฝากทุกท่านติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเข้าประเด็นของ คุณแตงโมนิดาก่อนเลย
ฮะฮะฮะ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่ตอนนี้สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจรวมถึงเป็นประเด็นที่ประชาชนกำลังจับตาอยู่ เนื่องจากว่าวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ ดี เอส ไอ มีการประสานอย่างไรกับทีมที่จะมีการรื้อคดีนี้
ครับผมก่อนก่อนที่จะมอบทางดีไอชี้แจงเนี่ยผมพูดถึงหกคดีตกไปคดีหมูเถื่อนด้วยนะฮะพี่ยักษ์ท่านทิบดีนะฮะ สื่อมวลชนท่านถามเรื่องคดีแตงโมฮะ
ครับสำหรับเรื่องคดีคุณแตงโมนะครับเราก็ได้รับเรื่องจากกระทรวงยุติธรรม โดย มีผู้มาร้อง ขอให้มีการ สอบสวน เพิ่มเติมหรือว่าจะค้นหาพยานหลักฐานใหม่ซึ่งเราก็จะต้องดูว่ามันในข้อกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับในชั้นต้นเนี่ยผมได้มอบหมายให้ชชณัฐพลเป็นผู้รับผิดชอบในการ ตรวจสอบ ว่าเรื่องนี้ จะสามารถดำเนินการ ได้อย่างไรนะครับแล้วก็ทราบว่าจะมีการไปสังเกตการ หลังจากที่ทางฝ่ายเอกชนจะได้มีการจำลองสถานการณ์นะครับเรื่องนี้อาจจะรายละเอียดจะให้ขอให้ท่านชชณัฐพลได้ช่วยนำเรียน
คืออย่างนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับคุณอัจฉริยะพร้อมกับ ภาคประชาชนนะครับก็มีหมอธวัชชัย คนขับเรือโปรแกรมเมอร์เนี่ย ก็จะมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับคณะตรวจสอบว่าเป็นอย่างไรก่อนนะครับ แล้วก็ในวันที่สิบหกนะครับก็จะมีการจำลองเหตุการณ์การตกเรือนะครับซึ่งทาง คณะ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะไปสังเกตการณ์นะครับรวมทั้งจะ ดูนะครับว่ามี สิ่งใดที่จะนำเข้ามา ใช้ในเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงบ้างนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านะครับคุณอัจฉริยะ พร้อมกับ กลุ่มคนที่จะมาให้ข้อจริงทั้งหมดสี่คนนะครับซึ่ง จะให้ข้อมูลนะครับว่า มีข้อมูลหลักฐานใหม่หรือไม่หรือว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับซึ่งทางคณะ ตรวจสอบข้อจริงจะได้ดำเนินการในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ไปร่วมในการสังเกตการในวันที่สิบหก ในเบื้องต้นก่อนครับ
ครับและการจำลองในครั้งนี้ครับ มันจะนำไปสู่การรื้อคดีขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็เพิ่งรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็รอข้อมูลข้อจริงจากกลุ่ม ดังกล่าวก่อนว่าเป็นยังไงครับผม
แล้วหลักฐานใหม่ที่ว่าที่จะมีการนำมายื่นให้กับทาง ดี เอส ไอ เพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างครับ
คือ คณะของคุณอัจฉริยะยังไม่ได้แจ้งมาว่ามีอะไรบ้างครับซึ่งในวันพรุ่งนี้คงคงจะ นำมาให้คณะตรวจสอบข้อจริงครับ
แล้วหลังจากนี้ถ้าการจำลองที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับ แล้วมันมีผลออกมาเหมือนเหตุการณ์วันจริงที่มีคนบนเรือให้การไว้ครับ ทาง ดี เอส ไอ จะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ต้องดูข้อจริงก่อนนะครับว่าจะเราจะดำเนินการอย่างไรได้บ้างครับ
ได้มีการตั้งประเด็นไหมคะอย่างกรณีคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการขับเรือค่ะความเร็วเรือ มันจะมีผลยังไงต่อการดูข้อเท็จจริงคะท่าน
ก็คงต้องรอในวันพรุ่งนี้นะครับที่คนขับเรือชิ้นที่เดียวกันเนี่ยจะมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ในวันพรุ่งนี้ทางคุณอัจฉริยะพร้อมกับ กลุ่มบุคคลอีกสี่คนก็จะ มีหลักฐานหรือว่าเอกสารมาให้กับคณะตรวจสอบจริงในวันพรุ่งนี้ครับคงต้องรอในวันพรุ่งนี้ว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับ
แล้วการดำเนินการของ DSI ในวันนั้นจะต้องดำเนินการอะไรบ้างครับ ในวันที่จะมีการจำลอง
ก็คงไปได้ในการที่สังเกตการเท่านั้นครับเพราะว่าการจำลองเหตุการณ์เป็นเรื่องของกลุ่มคุณอัจฉริยะกลุ่มภาคประชาชนที่เขาจะดำเนินการครับผม
เห็นบอกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องของภาคประชาชนที่เขาเตรียมความพร้อมเราเป็นแค่ไปสังเกตการณ์ก่อนเท่านั้นครับ
ถ้าหากว่าได้ข้อมูลจากสี่ปากนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจะมีการเชิญคุณแซนหรือคุณกติกมาให้ข้อมูลด้วยไหมคะท่าน
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราขอดูข้อมูล ที่ที่จะได้จากคุณอัจฉริยะก่อนนะครับ
ขั้นตอนแล้วนี่เป็นอำนาจอธิบดีไหมคะที่จะรื้อได้หรือว่ามันจะเป็นยังไงคือต้องเข้ากรรมการพิเศษ ขั้นตอนอยากทราบขั้นตอนนะคะ
ตอนนี้เราขอดูข้อเท็จจริงก่อนว่า จะสามารถดำเนินการในกรอบกฎหมายได้อย่างไรครับว่า มีมีทางทางไหนบ้างนะครับที่ที่จะดำเนินการได้หรือไม่อย่างไรครับ
เท่ากับว่าถ้าถ้าพบพยานหลักฐานใหม่ถึงจะได้เสนอให้รับเป็นคดีพิเศษประมาณนี้ไหมคะท่าน
ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนครับต้องดูข้อเท็จจริงก่อน
เดี๋ยวถามเรื่องคดีดิไอคอน นะคะท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหนึ่งหนึ่งประเด็นครับ
นิดนิดนึงค่ะท่านมันพอจะเอาไปเทียบเคียงกับกรณีที่มันมีคนมาร้องกับคดีเก่าๆแล้วพอจะเอามาเทียบกันได้ไหมคะว่าจะรื้อได้หรือรื้อไม่ได้แบบนี้ค่ะ
ข้อเท็จจริงตอนนี้คณะตรวจสอบข้อเท็จจริงยัง ไม่มีข้อมูลนะครับมีแต่ทางสื่อมวลชนเท่านั้น ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนครับ